โอเค ครับ
สบู่เบิร์ด
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์ทวี channel นะคะ ตอนนี้มาเที่ยวที่ บ่อไทยหนองไผ่นะคะ ร้านกาแฟนะคะ
อ้าวเดิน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 
ร้านกาแฟ
เออ
ป่าดอกไม้นะคะ ร้านกาแฟ
เออ
อาจารย์ทวี channel พาเที่ยวนะคะพาเที่ยวพากินกาแฟนะคะ
ไอ้
กาแฟอร่อยนะคะใครผ่านมา เส้นทางนี้ก็แวะทานกาแฟได้นะคะ
เดินเดินเดินไปนู่นแหละไปซุ้มเลย
แบงค์ช่องอาจารย์ทวี channel นะคะ ตรงนี้มีวิวดอกไม้ด้วยนะคะ
นี่
มีวิวดอกไม้ด้วย
โอ้โห
วิวดอกไม้เวลาเช้า
ครับ น้ำเชี่ยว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 นะฮะ
ค่ะ
นี่ ครับ
อาจารย์ทวี channel นำเที่ยวนะคะ
น้ำเชี่ยวนะครับป่าสวน เพชรบูรณ์ครับบ่อไทยใช่ไหม นี่นะครับวิวสวยๆฮะที่เที่ยวนี่ ดู ครับดอกไม้สวยๆฮะสวยๆ
ใส่ท้องใส่ท้อง ใส่ทองนะคะร้านอาหารเจ๊ ออนเจ๊พันร้านอาหารเอ้ยร้านกาแฟเจ๊พันนะคะ
นี่ดูครับแต่ละคนสวยๆทั้งนั้น ดูครับที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับ ตกแต่ง
ดอกไม้สวยมากเลย
ลูกค้าก็กำลัง มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆซุ้มที่นั่งดื่มกาแฟนะฮะ โอเค ครับ นี่ครับ ร้านกาแฟ Dairy Coffee นะครับนี่ฮะมีนะครับนี่โอ้โห มี เครื่องดื่มอาหารตามสั่งมีครบเซตนะครับนี่ที่ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับนี่ถ่ายรูปวิวสวยๆ
มองเห็นเขาด้วย
นี่เขามีหลายเขาด้วยครับ ไม่มีแค่สองเขานะหลายเขาเลยเนี่ย วิวสวยดูครับโน่น
อากาศเย็น
โอเค